ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richmanshop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ID นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูก แล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richmanshop.com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม UC ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ มีเสียงเท้านะครับ รอบบ้านเลย แล้วก็เหมือนว่าโดดร่มลงมาเนี่ยมันจะมีบั๊กนะครับ บั๊กโดดลงมาไม่ตรงบ้านนะ เอ้ย ไม่ตรง เอ้ย หน้าเรา ไม่ตรงจุดที่เรามาร์กนะครับ ที่เราจะโดดลงมา เราต้องชาร์จนะ วิ่งอ้อมกำแพงไปนะครับ น่าจะหลบอยู่หลังรถแทรกเตอร์นี่ไง เฮ้ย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 ไม่โดนเลย โอ้โห เกือบ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เปลี่ยนกระสุนก่อน เดี๋ยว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  เออ สวย โอ้โห เกือบไป มีตัวไกลนะครับยิงมา ระวังด้วยนะครับ นั่นไง อยู่ตรง เฮ้ย โล่งๆเลย เปลี่ยนกระสุนก่อน เราวิ่งเข้าไปชิดเนินได้นะครับ แต่ว่ามีเสียงเท้านะครับในบ้านนะ น่าจะในบ้าน เฮ้ย ตรงน้ำ ทำอะไรอ่ะ สองคนหรือเปล่านะ โอ้โห ปืน ไม่ไหวนะปืน ไกลๆนี่ เฮ้ย หน้าเรา สวย เก็บงานเลย ผมว่าเราเข้าบ้านก่อนดีกว่า ไปหายานะครับ ปั๊มยาก่อน แล้วก็หาของด้วย ปืนไม่ค่อยโอเคเลย กระสุนก็จะหมดนะ เฮ้ย เสียงเท้าด้านหน้าเรา มีตัวมา ถอยก่อน หายาก่อน โอ้โห ใจเย็นใจเย็น ปั๊มยาก่อน เหมือนจะวิ่งมานะครับ เรานิ่งๆไว้ก่อนนะ ฟังเสียงเท้านะครับ น่าจะคนเดียวอ่ะ อย่าลืมกินถั่วเซียนด้วยนะครับ เฮ้ย หลังเรา ไง โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้โห วิลสัน แม่นึกว่าคน ด้านหน้าเราเนี่ยยิงไม่พักเลยนะครับ เนี่ย ผมว่าเราต้องแจมนะ น่าจะยิงตัวในน้ำหมดแล้วแน่เลย อยู่ตรงบ้านหรือเปล่า หาปืนเพิ่มนะ ของไม่พอไม่โอเคเลย เฮ้ย เสียงเท้าทางซ้ายนะครับ กำลังวิ่งมา อยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง หลังกล้อง เฮ้ย เออ สวย ผมว่าน่าจะเจ็บมาแล้วแน่เลยนะครับ เพราะว่ายิงนิดเดียวร่วงเลย ยังมีเสียงปืนนะครับ ตรงประภาคารว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตรงนั้นอะอยู่ไกลๆนะครับ เดี๋ยวจังหวะเราวิ่งไปชาร์จเนี่ยพยายามเข้าที่กำบังนะครับ ลงเนินทางซ้ายเนี่ยได้อยู่นะ เฮ้ย เรามีพลังนี่หว่า เออ ไป วิ่งเร็วเลยแบบนี้ จังหวะวิ่งเนี่ยอย่ากดถือปืนแล้วก็ อย่ากดกระโดดเอ้ยนี่ไงเจอละ สวยเพราะว่า ถ้าเรากดถือปืนเมื่อไหร่เนี่ย พลังมันจะหายไปนะครับมันจะหยุดนะ แต่ว่าตัวกระโดดเนี่ยน่าจะได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าที่ชัดๆเลยก็คือตัวปุ่มนอนน่ะ ถ้าเกิดว่าวิ่งๆอยู่แล้วกดปุ่มนอนเนี่ยมันน่าจะหยุดนะครับแล้วก็พลังหายนะกับถือปืนนะครับ น่าจะหมดแล้วนะในเมืองเราหาลูกแก้วดิเอ้ยเราหาดราก้อนบอลดีกว่านะครับ ไอ้คลื่นเต่าเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ช้านะแล้วก็กว่าจะยิงได้เนี่ยชาร์จนานมากนะครับ คือแบบจังหวะชาร์จโดนยิงสวนตายนะเฮ้ยเสียงปืน อยู่ไกลๆนะครับทางขวาเรา ผมนี่ชอบจริงๆเลยนะครับรถแคปซูลเนี่ย สะดวกดีอ่ะแล้วก็เก็บได้ด้วย เฮ้ยทางขวานะครับเสียงปืน อยู่ไกลๆนะน่าจะตรงบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยตรงบ้านเสียงปืนใกล้เลย เราจอดหลังกำแพงนะเฮ้ยด้านหลังเราก็มี เคลียร์ตัวตรงบ้านก่อนครับนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยกำลังปั๊มยาเลย เก็บงานเลยนะครับ น่าจะคนเดียวนะครับเฮ้ย ด้านหน้าเราไม่ไกลนะ เอาถั่วเซียนไปเยอะๆนะครับสำคัญนะ เพราะว่ามีประโยชน์นะครับเวลาเราจะชาร์จเนี่ย เราต้องใช้พลังคีนะครับ ตัวพลังคีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้บินนะครับ เฮ้ยเอ้า ทางขวาเรานะครับ อยู่นานแล้วปะเนี่ยบนเนินแน่เลย นี่ไงเนี่ยหลังก้อนหินนะครับ เราจอด ในวงนะเฮ้ยด้านหลังเราก็มีทางซ้ายโอ้โหเอาตัวนี้ก่อน สวยแม่เกือบไปรถลอยเฉยเลยเกือบคว่ำนะ ด้านหลังเรานะครับไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะ ผมว่าเดี๋ยวเราวางสโมกใส่รถแล้วก็ไปดีกว่านะครับเอ้ยไม่ต้องวางแล้วไป รีบไปดีกว่า กดบูทได้นะครับโคตรแรงดูดิโอ้โหเฮ้ยใจเย็นใจเย็นแม่ เกือบจะคว่ำอีกรอบแล้ว เสียงปืนทางซ้ายนะครับเราจอดรถปั๊มยาก่อนดีกว่า ยังพอมีเวลานะเก็บรถด้วยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราปั๊มยาแล้วก็ บินไปชาร์จดีกว่าใครที่บินไม่เป็นนะครับ กดเอ้ยไม่ใช่ดิ เราต้องกดตัวบินก่อนครับแล้วก็พอบินขึ้นไปแล้วเนี่ย กดระเบิดพลังอีกรอบนะครับมันจะพุ่งนะดู เห็นปะ ระยะทางเนี่ยเฮ้ย อยู่ตรงนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่นะเงียบนะ ระยะทางเนี่ย ได้ไกลเท่ากับพลังคีที่เราเหลืออยู่นะครับก็คือหลอดสีฟ้า ถ้าหมดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะ ตกลงมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนะนำว่าถ้าก่อนจะบินเนี่ย เช็คหลอดสีฟ้าก่อนนะครับว่าเหลือเยอะหรือเปล่านะเฮ้ยนี่ไงกำลังวิ่งเลยรู้ปะเนี่ย น่าจะไม่เห็นนะ โดนต้องโดนแบบนี้ต้องโดน สวย เราตามไปเก็บงานเลยไป แนะนำว่าถ้าจะบินเข้าวงนะครับหรือว่าจะบินไปชาร์จเนี่ย ดูหลอดสีฟ้านะครับให้เต็มนะ กดใช้แล้วก็รีบไปนะครับ จะได้บินได้ไกลๆนะแล้วก็อย่าลืมนะครับสั่ง MOS BURGER มากินด้วยนะครับเฮ้ยเสียงปืนด้านหลังเรา จะได้บินได้ไกลขึ้นนะครับนี่เลยครับเบอร์เกอร์ปลาซอสครีมซีฟู้ดนะเป็นเบอร์เกอร์ปลานะครับเมนูใหม่เลย เบอร์เกอร์เนื้อปลาพอหลอกทอดกรอบนะครับคลุกเคล้าด้วยซอสเทริยากิสูตรเฉพาะนะครับ เฮ้ยโหทางซ้าย บวกกันใหญ่แล้วเร็วเร็วเร็วต้องรีบแจมปั๊มน้ำปั๊มยาก่อน เบอร์เกอร์ปลาซอสครีมซีฟู้ดนะครับราคาชิ้นละ129 บาทนะเมนูใหม่จาก MOS BURGER นะครับสั่งเดลิเวอรี่ผ่านอุ้ยด้านหน้าเราอุ้ยใครอะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ตรงไหนไม่เห็นเลย อยู่นอกวงเหรอหรือว่าตรงก้อนหินหรือเปล่าอะ หาไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราปั๊มยาแล้วก็ รีบไปดีกว่าปั๊มน้ำด้วย ดีว่ารถเราแข็งนะครับบังกระสุนได้นะกระจกก็บังได้นะครับ วาง smoke ก่อนแล้วก็เอารถออกนะ อย่าลืมนะสั่ง Delivery ผ่าน Lineman Grabfood แล้วก็ Robinhood นะครับ ไปดีกว่าเฮ้ยผมว่าไม่ได้แล้วรถเราจะระเบิด เรากินถั่วเซียนะครับแล้วเดี๋ยว เราบินไปชาร์จเลย ต้องเจอนะด้านหน้าเรานะเสียงปืนอะ ไป อยู่ตรงไหนนั่นไงเจอแล้วทางขวาเรา ลงทางซ้ายเอ้ยทางซ้ายมีคนมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใจเย็นโอ้งานเข้าเลย โยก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 สวยเกือบไป มีเสียงปืนด้านหลังเรานะครับ เฮ้ยตรงนั้นปะตรงบ้านตรงบ้าน เฮ้ยโดนหัวสวย ยังเหลือนะเพื่อนเขาอะอยู่ตรงไหนไม่รู้เอ้ยนี่ไงมาแล้ว เรียบร้อยเก็บงานเลย ยังน็อกกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรารีบเก็บงานแล้วก็รีบออกดีกว่า คือจังหวะเราใช้พลังเมื่อกี้ตอนเราบินมานะครับเหมือนที่ผมบอกเฮ้ยตัวนั้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ วาร์ปหรือยังไงอะหรือว่าใช้พลังเคลื่อนย้ายในพริบตาแน่เลย มีตัวทางขวายิงมานะครับ เรารีบออกดีกว่าไปอันตรายนะ เฮ้ย มีคนวิ่งข้ามนะครับไปฝั่งนู้นนะเก็บงานก่อนเดี๋ยวเรากินถั่วเซียนะครับแล้วก็บินเข้าวงนะครับ รีบเข้าวงก่อนวงแรงนะถ้าเกิดว่าวงชนน่ะไป อยู่ตรงไหนอะเสียงปืนทางซ้ายนะครับมีตัวด้วยระวังนะ เข้าวงก่อนเลยดีกว่าเฮ้ยนั่นไงกำลังวิ่งอยู่ เราวิ่งเข้าเนินซ้ายนะครับเนินด้านหน้าเราเนี่ยใช้เนินเป็นที่กำบังนะระวังด้านหลังด้วยนะครับมีเสียงปืนอยู่เฮ้ย วิ่งโล่งเลยนี่ไง สวยเอาตายเลย พลังคีเราหมดแล้วนะครับ เราต้องเข้าวงนะรู้สึกว่าวงจะไกลอยู่ เห็นป่ะผมบอกแล้วนะครับว่าถั่วเซียนเนี่ยสำคัญนะใครเจอเนี่ยเก็บมาเยอะๆนะครับได้ใช้แน่นอนนะ ผมจะวิ่งไปนะครับเพราะว่าบินเนี่ยมันพลังมันหมดเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งเนี่ยอย่างน้อยเราซิกแซกได้นะครับแล้วก็ตัวพลังคีเนี่ยหมดช้านะครับ เข้าบ้านก่อนนะไปหายาแล้วก็ไปปั๊มยาไม่ใช่ไปหาถั่วเซียนนะครับเผื่อว่าจะมีเราต้องใช้นะครับ นี่ไงเจอแล้วโห ยังดีนะได้2ถุงนะครับ เดี๋ยวเรากินถุงหนึ่งนะแล้วก็ต้องเข้าวงต่อนะครับเพราะว่ายังไกลอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมมีรถนะลืมเลย รถแคปซูลนะครับ เราใช้รถก่อนดีกว่าแล้วก็พลังคีเนี่ยเก็บไว้นะครับใช้ยามจำเป็นนะ เฮ้ยหน้าเรา มีคนวิ่งอยู่ เฮ้ยตะโขบโอ้โหลืมปรับโดนเฉย วงน่าจะแรงนะถ้าเกิดว่าชนเนี่ย เราขับรถเหยียบแล้วก็ไปนะครับ เฮ้ยตรงนี้ผมไม่ได้มาเลยลานประลองอ่ะ มันมีอะไรปะเฮ้ยทางขวาเรา เหยียบโอ้โหไม่โดน จอดหลังกำแพงเล่นได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้หลังเราอ่ะโล่งมากเลยนะครับแล้วก็ วงข้ามไปฝั่งนู้นนะ เหมือนว่าจะอยู่ตรงต้นไม้นะครับ มี2คนนะเฮ้ยอีกคนนึงอยู่ด้านบนเสียงมาละ นั่นไง ตัวด้านบนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ชิดกำแพงเนี่ย เขาจะยิงเราไม่ได้นะครับ แล้วถ้าจะบินมาเนี่ยเราสอยร่วงนะ ฟังเสียงเท้านะครับลองใช้ระเบิดดู ระยะนี้เหลือประมาณสัก 2-1 วินะครับ ปาไปเผื่อจะโดนนะ เราใช้วิธีการจับตำแหน่งโดยการฟังเสียงเท้านะครับจับตำแหน่งปาระเบิดอะ ไม่โดน อยู่ด้านหน้าเรานะครับนี่ไงเขาดึงไฟนะ สวย เฮ้ยด้านหลังยิงมา ไม่ได้ละเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อเขาใช้พลังขึ้นเต่านะครับ ผมว่าเราต้องเข้าวงอ่ะ เพราะว่าด้านหลังเราเนี่ยอยู่ในเมืองนะครับ ถ้ายังอยู่ตรงนี้มีโอกาสโดนตัวในเมืองยิงได้นะเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยขึ้นเลยสวยเลย อยู่กลางวงด้วย สบายละมีตัวด้านล่างนะครับวิ่งอยู่ รอดูวงต่อไปอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าวงมาหาเราเนี่ยสบายเลยนะครับ มุมด้านบนมีที่กำบังด้วย ถ้าโดนยิงเราก็สามารถนอนได้นะครับ เราต้องเคลียร์ตัวด้านในนะ1คนน่ะ เฮ้ย หน้าเรา ทำไงจะวิ่งหรือเปล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วโล่งๆ เอ้าน็อกวงเฉย มีเสียงปืนนะครับทางซ้ายนะแล้วก็ ทางซ้าย1คนนะครับใน เฮ้ยมาแล้วข้างนอกเขาวิ่งออกไปนั่นไง น่าจะรู้นะครับว่าผมอยู่ด้านบนน่ะ ก็เลยออกมานะครับ เราใช้ระเบิดนะระยะนี้เหลือประมาณสัก2วินะครับ ไป สวย ตอนนี้เหลือ3คนแล้วนะครับถ้าเกิดว่า วงบีบเข้าหาเรามากเท่าไหร่เนี่ย เรายิ่งได้เปรียบนะครับ เฮ้ยเสียงเท้ามาอยู่ด้านหน้าเรา อยู่รอบนอกนะครับยังไม่เข้ามาด้านในนะ จะยืนชิดขอบแบบนี้ระวังด้วยนะครับเพราะว่าตัวรอบนอกสามารถยิงเราได้นะครับเฮ้ยเกือบแม่เกือบตก แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงกลางตึกแบบนี้ ตัวด้านล่างไม่สามารถยิงเราได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวงยิ่งบีบหาเรามากเท่าไหร่เนี่ย เรายิ่งได้เปรียบนะครับ มัวแต่ดูทางขวานะครับไปดูทางซ้ายบ้างดีกว่า เงียบเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ทำเนียนนะเราอะ รอนะครับรอเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใจเย็นเฮ้ย โดน ใช้ไฟนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โดนปะ สวยเอ้าตีเดียวกันนี่มา น็อกไปหนึ่งแล้วเหลือ ใกล้เรานะครับคนหนึ่งเอ้ยสองคน เสียงเท้าสองคนนะครับทางขวา แล้วก็ด้านหน้าเรา นี่ไงนี่ไง อยู่ด้านล่างนะครับ เฮ้ย สวยคนเดียว ไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะคนเดียวเนี่ย แต่ว่าเสียงเท้าตอนแรกอ่ะอยู่ทางขวานะเฮ้ยนี่ไง สวย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเอ้ย เล่นมาตั้งนานนะครับลืมเลย ลืมแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับแหมอุตส่าห์ได้มาสุ่มมาตั้งแพงนะครับแปลงซะหน่อยเฮ้ยระเบิดพลังซูเปอร์ไซย่าเป็นไงโอ้โหโคตรเท่เลย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
We are number one.
เฮ้ย โกคูเต้นแน่เป็นไง โอ้โห แม่สาวเชียว